คุกก็แก๊กก็แก๊กอยู่เนี่ยฮะเนี่ยอาหารเปียกผสมอาหารเม็ดก็แก๊กก็แก๊กอยู่ที่ฝนได้ยิน คงอยากกินละมั้งคะ มันรู้เวลากันมาก มากถึงมากที่สุด นะคะ <laughs> มันรู้เวลาแล้วไอ้เอียนะก็นั่งแบบมุมนั้นน่ะ ไอ้เอียนี่จริงๆเลยนะ อย่าพันขานะ อย่าพันขานะ อย่าพันขานะไอ้หนวดขาวเนี่ยพันขาตัวผู้อะค่ะ ตีกัน ไม่ต้องแวะเลยเดี๋ยวหมากัดไม่ต้องแวะเลย <laughs> นภาอยู่ไหน อยู่นี่แม่ ใครนภาไหม ไหนนภาหรือเอียนภาหรือเอียดูหน้าก่อนสินภาหรือเอียนภาหรือเอียน่าจะเป็นนภา หางมันขอดเหมือนกัน อ่ะโผล่มาอีกหนึ่งค่ะนภาค่ะ มาแล้วค่ะ แม่ หมื่นนักรบไปไหนเนี่ย ไอ้นักรบอ่ะ หาหมื่นนักรบอ่ะ นักรบอยู่ไหน รีบกินเลยเดี๋ยวฝนตก นักรบไปไหนเงียบเชียบกันหมดค่ะแถวนี้เงียบเชียบกันหมดเลยปิดบ้านก็ไปไหนกันหมด คุณแม่นี่คือที่ประจำเขาเขาจะต้องนั่งมุมนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวมันก็ออกมา ใช่เดี๋ยวหมดนะเนี่ย มาทีหลังเขาเดี๋ยวจะอดเอา อ่ะ ต้องออกรูนี้อ่ะมานักรบมาโอ้ตายนักรบเดี๋ยวนะลูกนะ แม่อ้อมก็จะลืมถ่ายตอนมันกินอย่างอร่อยอร่อยกัน เมื่อวานมีคนถามแม่อ้อมว่าพี่จำได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวไหน บอกว่าจำได้เพราะว่าเขาไม่ชินเหมือนเราไงอ่ะไออย่างหมื่นเนี้ยหมื่นเนี่ยก็คือหน้ามันจะแบ๊วๆนะคะ แล้วก็ตัวมันจะเล็กกว่านักรบนิดนึง ไอ้สองตัวนี้ก็คือหนวดขาวกับหนวดดำนะคะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ส่วนนภาเนี่ย หน้าผากเขาจะมีแต้ม ไอเอียมันจะไม่มีค่ะไปแล้วนภาไปเร็วมากไม่รู้มันทำไมของมันทุกวันเลยเดี๋ยวนี้มันไปเร็วมากมันไม่ลีลา ส่วน นักรบเนี่ยมันจะตัวใหญ่กว่า มันจะตัวใหญ่กว่าไอ้หมื่นนะคะตัวใหญ่ยาวกว่าหมื่น แล้วก็คุณแม่นี่หางขอดค่ะเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน น้องก็เลยจำได้ นภาแขไขก็ เอาหล่นไปเลย ดูคุณแม่กินนิดนึงเนี่ยค่ะ อาหารแมวจรนะไปเล่นไป2 วันโลนะคะ อันนี้แม่อ้อมจะเอาไว้ซอกนี้ก็คือจะมีพวกสีทองเนี้ยมันจะมากินมันจะเดินมาไอ้สองตัวนี้ก็เดินมากินอาหารตรงซอกเนี้ย นักรบแม่อ้อมไม่รู้นะอิ่มละ ไปละไอ้หนวดขาว ไอ้หนวดดำเนี่ยกินเก่ง นักรบ ไปละ อิ่มละ เดี๋ยวจะอีกทีก็คือตอนแม่อ้อมกลับมันจะวิ่งพันขาแล้วก็วิ่งตามไปนู่นค่ะ นักรบยังไงล่ะลูก เดี๋ยวก่อน เสียหมื่นไปละเสียหมื่นก็อิ่มค่ะ เหลือนักรบกับนางหนวดดำเนี่ยนางเนี่ยกินเก่งมากเลย นักรบเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยกลัวแม่อ้อมแล้วแหละ แม่อ้อมก็จะเขี่ยชามเขี่ยอะไรได้หมด ของนางแขไข บ้านมืดตึ๊บเลยอ่ะมืดเร็วมากนี่เพิ่งจะ6 โมงนิดๆเองฝนมันจะตกหรือไงก็ไม่รู้ โอ้ย มืดเร็วมากเลยอ่ะ ฝนมันจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ย เอาเข้าไปแล้วค่ะ มันจะไม่ชัดหน่อยๆนะคะ มันตื้อๆเลยค่ะ ก็มาให้อย่างนี้ทุกวันอ่ะแม่อ้อมไม่รู้อยู่ข้างในหรือเปล่า เนี่ยดูข้างในมืดมากมองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย ฟ้าเนี่ยเพิ่งจะ6 โมงกว่าเองนะ อีอ้วนค่ะมันนอนอยู่ <laughs> ช็อก ช็อก อีอ้วน <laughs> อ้วน อ้วน เนี่ย อ้วนนะดูหางดูหางดูหาง <laughs> อ้วน อีอ้วน อ้วนมากเลย <laughs> ฮะ อ้วน อันนั้นมีขู่มีขู่มีขู่นั่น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 ขู่ใครขู่ใครฮะ ขู่ใครเนี่ยฮะ ไม่ชอบให้ถ่ายไม่ชอบให้ถ่าย <laughs> หน้าทุบมันเลยเนี่ย